สอนเอาแค่ภาพนะครับ ถ้าอยากแชร์ mod กดมา
หออางอหา
ตรงนี้ถ้าคุณโหลด mod มาแล้วนะ ผมจะเอาเป็น
ไม่เชื่อไปเอาครูอะไรครูหวานนะมาเปิดดูลูกสาวเขา
mod battle เอาเป็นแบนแล้วกัน เอาเป็น
บัวล่ะ
จัมโบ้จอร์ด
งอกวาง
จัมโบ้จอร์ด
แล้วทีอันเนี้ยทำไมมันพูดได้
ใจด้วยนะครับขอให้โตที่ สามารถ
ไอ้ง่ายๆทำไมพูดไม่ได้ไอ้ยากทำไมพูดเป็น
เรียนจบปริญญาได้ ถึงแม้ตัวเองจะจบแค่ป.6 มันเป็นความรู้สึกที่อัศจรรย์มากกับ
เป็นสิ่งนี้ผมมากดตรงนี้ครับ
ดีใจด้วยนะครับที่
กดคำว่า list
ดีด้วย
นี่
อา
กดตรงนี้
หออางอหา
การร้องเพลง
อา
มีน้ำเสียง
อา อาพูดดิอาอา
นี่ กดตรงนี้กดตรงนี้
หออางอหา
นี่
มันมาจะมางาได้ยังไงอ่ะอา
อันนี้
เพียงแต่ว่าท่อนแรกของเพลงนี้เสียงมันยังมาไม่สมบูรณ์มันมีเสียงสูงไปไม่ถึงบ้างแล้วก็มี
อา งอ
เร่งไปหน่อยบ้าง
หออางอหา
แต่ที่ดีคืออารมณ์การสื่อสารดีครับเดี๋ยวรอตัดสินครับขอบคุณครับ
เออ หออางอ
ทำแบบนี้
ใบ
สมมติจะเอาท่านี้
บัว
นี่
อามา
พอเอารูปนี้กดตรงคำว่า render ครับ
งออามา
นี่
อี
งออี
กดเข้า remove
งอ
งอไอไม่ไม่เอกไม่
ใบโบกใบบัว งา งางู งองูใบโบกงองูใบบัว ใบโบกมีตาใบบัวมีตาใบโบกมีขาใบบัวมีขาใบโบกมีหูใบบัวมีหูใบโบกมีหางใบบัวมีหางใบโบกมีงวงใบบัวมี
แต่ กดคำว่า render
ผมมองแฟน
งวง ใบโบกมีงา
และผมก็อยากจะขอบคุณ
ใบบัวไม่มีงา
ขอบใจลูกชายของพี่
ใบโบกมีจู
ที่เขาไม่ได้ทำให้พ่อเขาผิดหวัง
ใบบัวมีจิเป๊ะ
นี่คือสิ่งที่น้องต้องการที่สุด
กดคำว่า save ครับ
กออ่านว่ากอ
มาชื่นชมพี่นะครับ
กดออก
จออ่านว่าจอ
ขอบคุณครับ
มาหน้า YouTube
ส่วนการร้อง
ดออ่าน
ตัวเอง
เพลง
ว่าดอ
วันนี้เอาด้านดีก่อน
ตออ่านว่าตอ
ด้านดีคือเปี่ยมด้วยพรสวรรค์
ปออ่านว่า
สองแก้วเสียงเพราะมาก
บอ
บอ
สามคี
บออ่านว่าบอ
กดตรงแบบ
ย์เสียงสูงมากเท่าเทียมกับนักร้องมืออาชีพ
อ่านว่าบอ ปออ่านว่าปอ
นี่ครับก็ได้แล้วเนี่ย
ไม่ต้องลดคีย์
ออ่านว่าอ
กดอัดวิดีโอได้เลยกดถัดไป
ขออ่านว่าขอ
แต่จุดอ่อน
หออ่านว่าหอ
เนี่ย
น่าจะอย่างที่
นออ่านว่า
โอ้
ชมพู่พูด
กด
นอ
ตั้ง
ครู
มอ
ชื่อคลิป
มองว่าอยู่ที่วิธีการ
อ่านว่ามอ
แล้วก็กดถัดไป
ซึ่งวิธีการร้อง
แล้วก็กดอัปโหลดวิดีโอได้เลยครับเนี่ยแค่นี้
ก็จะมีแรง เพราะฉะนั้นทุกหางเสียง
ส่วนวิธีโหลดมอดแบบผลนะครับ
ที่ควรจะ
มา
มีอาการอ่อน
แล้วไง สระอา
คล้าย
อ่านว่าอา
ประโยค
สระอี
มันก็เลยทำให้เป็นความ
อ่านว่าอี ส
นี่
อูอ่านว่า
จากมดกัด
นี้ได้
พิมพ์คำว่านี่แจกมอด Garten of Banban
กอ
prisma 3d นี่พิมพ์แบบนี้นะครับ
อากามา
อ่ะ
ก็จะออกเสียง คนที่เป็นรอลิง
ก็เลื่อนมาครับ
ดอ
กระมาทำไม
เออ
ดอ
จะเป็นรอเรือ
โอ้ย
ออกเสียงยังไง
นี่
อายุ70กว่าแล้ว
ผมจะบอกมีประมาณนี้ ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับปีหน้าครับ
ใจเข้มแข็งในร่างกาย
กด มาครับ นี่ทุกคนกดมา
ถึงคิวของ
ให้ทุกคนกดมา
ปีใหม่
ออา
เกษตรกรสาวชาวอุบล วันนี้เธอจะรักษาตำแหน่งแชมป์เพื่อเข้าไปหมุนวงล้อรับเงินทุนไปได้เพิ่มเติมหรือไม่เอาใจเชียร์เธอกันครับ
ตรงรูปดาวน์โหลดนะครับ
เรียนจบแล้ว
ทำตามผมได้เลย
ไหน
ตอนจบ
มาสระอาอยู่จะมาหออูหูอะไรหออาขังเหรอ
ทำไมแบบว่าจบการโรงแรมมาทำไมไม่ สนใสแบบเรียนการโรงแรมเป็น
โอเค อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้มัน
หออาหา
ลิงก์มันน่าจะเสียแหละ
หออา
หาหน่อย
งออา
มออา
ตอนนี้ยังหาตลาดในอุบลไม่ได้
ออากา
กลับไปทำ
ออากาเขาชนะ
อันนี้ก็ได้
ได้ไม่สนแล้วครับผม
ถึงแม้มันอาจจะไม่เหมือน กดตามผมเลย
ตออู
อ
นี่กดเนี่ยดาวน์โหลด
ตออัวตัว
กอปอ
นี่กดการดาวน์โหลด
ตออากา ขออาขาตอตอ
นี่แค่นี้ก็ได้แล้วครับเนี่ยกดเปิดฟ้ากดตรงนี้
ตี
ปออีปี
ปอ
เออดออู
อู
หอ งอ
นี่ครับ
เออ
แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เนี่ยแบนๆแค่นี้ก็ได้แล้วครับ
ก
ทำท่ามาดูท่า
ขออาขาตออู
ดอ
ตออู
ตออีสระอีค่ะ
ตออีตี
นี่แค่นี้ก็ได้แล้วครับเนี่ยได้หมดเลย วันนี้ผมมาสอนแค่นี้แหละไปแล้วครับ ขอให้